ทุกคนจ๋าเจ๊ต้องบอกก่อนนะว่า รัฐบาลไทยนะคะสำหรับคนที่รอแบบ อยากตามสายด่วนเจ๊จริงๆแล้วรอสายด่วนเจ๊จริงๆนะคะ ลิงก์ที่เจ๊ให้ลิงก์นี้เป็นลิงก์ใหม่นะคะยังไม่มีใคร เจ๊ยังไม่ได้เคยให้อันนี้เป็นวันแรกที่เจ๊ให้ลิงก์นี้นะคะใครที่ยังไม่มีลิงก์นี้กดเข้าไปได้เลยนะคะลิงก์ทุกลิงก์ที่เจ๊ให้จะมีทุกแนวทางของเจ๊นะคะสายด่วนมาปุ๊บลิงก์ที่เจ๊ให้จะมาก่อนทันทีนะคะ กลุ่ม VIP ลงปุ๊บลิงก์ที่เจ๊ให้ลงก่อนเลยนะคะกลุ่ม VIP ได้ปุ๊บต่อจากกลุ่ม VIP คือลิงก์ที่เจ๊ให้ค่ะได้ต่อเลยได้ต่อจากกลุ่ม VIP เลยค่ะนะคะสำหรับใครเผื่อวันนั้นเนาะทุกคนไม่สะดวกมาดูไลฟ์สดเจ๊ หรือแบบติดงานจริงๆเพราะเราไม่รู้นะวันนั้นเราอาจจะยุ่งก็ได้ค่ะวันนั้นเราอาจจะยุ่งก็ได้เนาะใครจะไปรู้วันนั้นทุกคนอาจจะยุ่งก็ได้ เนาะใครจะไปรู้แบบทุกคนอะใครจะไปรู้วันนั้น พี่อาจจะยุ่งก็ได้แม่แม่อาจจะยุ่งก็ได้หรือแบบไม่ทันมาดูไลฟ์สดเจนะคะแต่บอกเลยว่างวดนี้มั่นใจอยู่นะอะ2ตัวชอบรัฐบาลไทยเจ๊ใครจะเอาลิงก์ด้านล่างคือเจ๊ชอบมากนะชอบมากชอบแบบชอบจริงๆนะคะชอบจริงๆกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย กดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดค่ะแม่แม่มีใครเห็นบ้างอ่ะ เจ๊ดุ๊กปักหมุดติดไหมวะแป๊บนึงนะ มันเหมือนปักหมุดไม่ค่อยติดอะเนาะ หนูได้เลขแม่50 บาทไหนงวดที่แล้วใครถูก761กับเจ๊พิมพ์มา ใครถูก761กับเจ๊บ้างสายด่วนงวดที่แล้ว พิมพ์ว่าถูก งวดที่แล้ววันที่1วันที่16พฤศจิกายนใคร ถูก761ตรงโต๊ดกับเจ๊บ้าง ไหนพิมพ์ถูกอ่ะไหนขอดูดิมีคนถูกกับเจ๊เยอะไหมจะได้รู้ว่าสายด่วนฉันอะเอ้ยมีคนเล่นว่ะ เนาะ อ่ะงวดที่แล้วใครถูก761กับเจ๊บ้างพิมพ์ถูกมา761 30ถูกค่ะไม่ถูกอ่ะใครไม่ถูกพิมพ์ไม่ถูกนะ ใครถูกพิมพ์ถูกใครไม่ถูกพิมพ์ไม่ถูกได้เลยพิมพ์ตามความจริง ขอความจริง ขอแบบไม่โกหก ขอความจริงนะ อ่ะลิงก์ด้านล่างที่เจให้นะคะอู้ปักหมุดยากเวอร์ว่ะเป็นไรไม่รู้ อุ้ยมันเตลิดแล้วนี่หว่า4220 3992วู้ ขออนุญาตเปลี่ยนลิงก์นะ ไหนใครถูกใครไม่ถูกพิมพ์ไม่ถูกใครถูกพิมพ์ถูกเอาความจริงถูก200บาท ถูกเพราะได้ค่าขนมถูกค่ะ อ่ะมีใครถูกบ้างอ่ะคุณรัตดาบอกไม่ถูกโอเคไม่เป็นไร อ่ะคุณธนพรบอกไม่ถูกคุณนานาบอกไม่ถูก อ่ะคุณสุภัตตาบอกไม่ถูกคุณยายน้ำหวานบอกไม่ถูกอ่ะคุณปลาบอกไม่ถูก โอเคใครไม่ถูกพิมพ์ไม่ถูกได้เลยใครถูกพิมพ์ถูกมานะคะจะได้รู้อ่ะคุณอาริสาบอกถูกค่ะ ถูกค่ะเพราะว่าเอาตรงๆถูกโต๊ะ40เอาตรงนะพูดจริงๆเลยทุกคนมันอยู่ที่ดวงจริงๆเนาะบุญบาป มัน ถูกตรง90บาทไม่ถูกก็ไม่เป็นไรค่ะเราคุยกันตรงๆได้เลย นะคะอ่ะ2ตัวรัฐบาลไทยนะคะกดลิงก์ด้านล่าง2ตัวชอบจริงๆของเจ๊นะ2ตัวชอบนะคะใครชอบตามนะคะ2ตัวชอบ2ตัวชอบกดลิงก์ด้านล่างได้เลย2561 2398กดลิงก์ด้านล่างเลยนะ2ตัวชอบรัฐบาลไทยจีนนะคะ เห็นลิงก์ไหมเห็นลิงก์ไหม เอาตรงๆนะชอบ76 76 79 78 76สมมติ79อันก็เล่น76ก็ได้ นะคะสมมติถ้า79อันเล่น76ได้เลยนะทุกคนกลับหัวเอานะคะ79อันเล่น76เด้อโอเคเด้อ นะคะ76อันไอ้79อันเล่น76เนาะ76แล้วกันเนาะ เล่น76แล้วกันเนาะ ถ้าสมมติทุกคนบอก79มันอันอะ79อันก็เล่น76สิ2610โอเคนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคนะทุกคนค่ะ76 76 79อัน76เลยจบ79อัน76เลยค่ะ79อัน76เลยค่ะเข้าใจนะ get แล้ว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 นะ get ปะใคร get ของหัวใจรัวๆ79อันเล่น76เลยทุกคน ชอบอยู่แค่นี้แต่ว่าสายด่วนเดี๋ยวขอแบบ สายด่วนมันจะเป็นแบบ เลขไม่ได้ตั้งใจอ่ะจริงๆ